นั่นก็อยู่กับรายการ Dark Family นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองดาบที่กระจอกที่สุดในโลกครับ ซึ่ง enchant ของเพียงอย่างเดียว เรามาดูกันมันจะแรงเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีหนูทดลองกัน ไปดูกันเลย ตาย โอเค ดาบที่ enchant น้อยมาก มันก็ได้ตายลงแล้วอะ ล็อกเว้ย ตายให้แม่งหมดเลย ตายให้หมดเลย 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 ไม่ต้องมาอยู่รอดแล้ว ตายแม่งให้หมดเลย ตาย ตายให้หมดเลย ตายหมดเลยโอเค หวัดดีว่าไงเพื่อน โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการ เล่นสนุกของพวกเรานะครับ การเล่นสนุกครั้งนี้ก็อาจจะมีต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับการเล่นสนุกครั้งหน้า โอเค แล้วเจอกันกับการเล่นสนุกครั้งหน้า สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา โอเคแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่ใน เซทอนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาตกปลานะ โอเคปลานี้จะได้ปลาอะไรนะ ตกปลา จรวดบินได้เหรอ แก เวรกันจริงๆตกได้ปลาตัวใหญ่ซะด้วย โอเคนะครับทำไมมาเกิดตรงนี้วะ เกิดที่ดีเนี่ย เอาตาย บ๊ายบาย <laughs> เล่นเป็นคนตลกเลย เกิดมาใหม่ดิ เกิดมาใหม่ดิ ตายเลยเหรอ bye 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 อ้าวเฮ้ย เวนกำ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังจะเอาเค้กให้กับน้องไอซ์นะครับ น้องไอซ์หันมาหน่อย นี่พี่ซื้อเค้กมาให้ เอากินนะ น้องไอซ์ตายแล้ว บ๊ายบาย ว้าว น้องไอซ์จะแอปเป็นแอตตาซิ โอเค และนี่คือการต่อสู้ของแม่ทัพ ตายซะเถอะแก อ้อย ฉันจะตายแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้ว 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 yes ชนะแล้วเว้ย และนี่คือความโง่ของควาย ที่ไม่ยอมดูด้านหลัง เอาละ ควายมันโง่มาก มันไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวก็โดนค่ะ <laughs> คิดดูดิ คนอัดยังกับตลกอ่ะ โอ้โห และนี่คือความโง่ของแกะ เมื่อมีคนอยู่ข้างหน้า ไอ้ว่าไง ว่า แกะวาบได้ โอเค และนี่คือความโง่ของคนที่มาขอตังค์ เฮ้ย นาย ขอเงินหน่อย ไอ้ฉันไม่ให้ ขอเงินเถอะนะ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ให้ ฉันไปแล้ว ขอเงินเถอะนะ ก็บอกว่าไม่ให้ไง ไอ้ฟาด บาย เอาครับ การเล่นครั้งนี้ก็ต้องจบไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าเขาไปแล้วนะครับ โอเค ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ